ตอนที่130อารมณ์เสีย ทว่าโสมที่นางใช้ก็มีอายุ 60-70 ปีแล้วเมื่อรวมกับน้ำจากมิติน้ำพุนวิญญาณเข้าไปอีกจึงทำให้น้ำแกงไก่มีคุณสมบัติในการบำรุงร่างกายเพียงพอชะตาชีวิตของคนผู้นี้ยังดีอยู่ไม่มีทางตายณเวลานี้แน่นอน หลีชิงซดน้ำแกงไก่จนไม่เหลือแม้แต่หยดเดียวฝีมือดีใช้ได้ไก่ก็สดมากรสชาติสมุนไพรเยี่ยงสมผสานเข้ากับน้ำแกงได้อย่างลงตัวไม่โดดขึ้นมาแม้แต่น้อยตรงกันข้ามยังทำให้รสชาติพิเศษขึ้นด้วย หลินเว่ยเว่ยเห็นอีกฝ่ายซดน้ำแกงหมดแล้วจึงนำขวดยาขึ้นมาเขย่าไปมาแผลของเจ้าจะต้องใส่ยาใหม่ เจ้าออกไปประเดี๋ยวข้าทำเองเจียงโม่หานควักขวดยามาจากมือนางแล้วส่งสายตาให้ออกไป เอาเถิดออกก็ออกใช่ว่านางไม่เคยเห็นรูปร่างของชายชุดดำมาก่อนเสียหน่อยดีใช้ได้เลย ต่อจากนั้นเจียงโม่หานก็ถอดเสื้อของหลีชิงแล้วล้างสมุนไพรที่อยู่ด้านบนบาดแผลออกเป็นอย่างที่คิดว่าเหมือนกับชาติที่แล้วไม่มีผิดเพราะบาดแผลอยู่ใกล้บริเวณหัวใจทว่าตอนเขาช่วยหลีชิงเมื่อชาติก่อนนั้นบาดแผลเริ่มเน่าแล้วยังมีไข้ด้วยจึงมีอาการที่ไม่ดีตามมาอีก เมื่อใส่ยาบนบาดแผลแล้วเจียงโม่หานก็พบว่ายาในมือของตนเป็นยาที่เหลือจากตอนใช้รักษาบาดแผลตรงศีรษะเดิมทีมันก็มีไม่มากอยู่แล้วบาดแผลของหลีชิงทั้งลึกและใหญ่เขาจึงนำผงยาที่เหลือทั้งหมดใส่บนบาดแผล ทั้งสองเป็นคนพูดน้อยอยู่แล้วเมื่อไม่มีหลินเว่ยเว่ยคอยพูดอยู่ใกล้ๆทำให้ตลอดระยะเวลาการทำแผลจึงเหมือนละครใบ้ที่ไม่มีผู้ใดเอ่ยปากสนทนา เสร็จหรือยังข้าเข้าไปแล้วนะหลินเว่ยเว่ยคอยคำนวณเวลาบาดแผลของหลีชิงเพิ่งโดนพันเสร็จ นางก็ส่งเสียงบ่นอยู่ที่ลานหน้าบ้านแล้ว ต่อจากนั้นนางก็วางขวดน้ำบนโต๊ะที่หลีชิงสามารถเอื้อมถึงได้แล้วพูดกับเขาว่าในนี้คือน้ำต้มถ้าตกกลางคืนแล้วเจ้าหิวน้ำก็ดื่มได้พักผ่อนเร็วๆด้วย จากนั้นนางก็หันมาหาเจียงโม่หานตอนเย็นเจ้ากินบะหมี่แค่ไม่กี่คำในหม้อยังมีน้ำแกงไก่อยู่ประเดี๋ยวข้าทำเกี๊ยวให้ดีหรือไม่ เจียงโม่หานกำลังรอประโยคนี้อยู่ฝีมือการทำอาหารบุตรสาวคนโตตระกูลหลินทำให้ยากที่จะกลืนเข้าไปจริงๆแค่บะหมี่ครึ่งชามนั้นเขาก็ไม่รู้ว่าจะกลืนมันลงไปได้อย่างไรเปลี่ยนจากการกินจุเป็นฝืนกินได้ทันที เวลาต่อมาหลินเว่ยเว่ยก็เริ่มสับเนื้อหมูเพื่อทำไส้เกี๊ยวแล้วนำแป้งขาวมาปั้นเป็นก้อนหลังพักแป้งได้สักครู่นางก็เริ่มทำเป็นแผ่นบางๆพี่รองหลินจือเหยียนได้ยินเสียงจึงลุกขึ้นจากเตียงเตาปูนแล้วเดินมายังประตูห้องครัวเป็นอย่างที่คิดว่าศิษย์พี่เจียงก็อยู่ด้านในพี่รองลำเอียงเหลือเกินตอนเย็นเขาเองก็ไม่ได้กินไปเยอะเท่าไรเหตุใดนางถึงจุดเตาทำให้ศิษย์พี่เจียงคนเดียว ยังไม่นอนอีกหรืออ่านตำราเหนื่อยแย่ละสิมื้อดึกใกล้จะเสร็จแล้วเจ้ามากินเกี๊ยวหมูสักชามสิหลินเว่ยเว่ยตักเกี๊ยวออกจากหม้อแล้วนำไปใส่ในหม้อน้ำแกงไก่ พี่รองยังมีค่าด้วยทันใดนั้นที่ประตูห้องครัวก็มีศีรษะน้อยๆยื่นเข้ามาเจ้าหนูน้อยใส่กางเกงตัวเล็กและเอี้ยมแดงปักลายห้าอสรพิษพลางหัวเราะคิกคักให้นาง หลินเว่ยเว่ยยิ้มแล้วส่ายศีรษะจากนั้นนางก็หันไปกล่าวกับหลินจือเหยียนว่าเอาไปให้ท่านแม่ชามหนึ่งไม่รู้ว่าน้าเฟิงนอนหรือยังบัณฑิตน้อยเจ้ายกไปให้น้าเฟิงสักชามสิ โชคดีที่นางห่อเกี๊ยวไว้เยอะหนึ่งคนกินหนึ่งชามยังพอมีเหลือด้วยซ้ำส่วนพี่สาวคนโตที่กำลังแกล้งนอนอยู่บนเตียงก็ได้กลิ่นหอมของน้ำแกงไก่และเกี๊ยวต้มทันใดนั้นนางก็กำมือจนเล็บแทบจะแทงทะลุเนื้อทุกคนได้กินหมดยกเว้นนางคนเดียวนางน้องรองข้าจะจำไว้ หลังทุกคนกินจนอิ่มแล้วหลินเว่ยเว่ยก็ยกชามสุดท้ายเข้ามา นางเขย่าพี่สาวแล้วกล่าวว่าเลิกเสแสร้งได้แล้วจะกินหรือไม่ถ้าไม่กินข้าจะยกออกไปแล้วนะ พี่สาวทนไม่ไหวจึงรีบลุกขึ้นแล้วก้มหน้ารับชามเกี๊ยวน้ำไว้ทันที จากนั้นก็ก้มหน้าก้มตาคีบเกี๊ยวเข้าปากโดยไม่เงยหน้าสักนิดที่แท้น้องรองก็ไม่ได้ลืมนางเป็นตัวนางเองที่คิดมากไป แต่ถ้าจะให้นางทำเหมือนน้องสามและน้องสี่ที่ไปขอของกินจากน้องรองถึงห้องครัวเช่นนั้น นางก็ทำไม่ได้จริง ฮ่าฮ่า ตอนน้องรองยังโง่เขลาอยู่ตัวนางก็ไม่ดูแลน้องและแทบอยากทำให้น้องสาวที่เป็นภาระคนนี้หายไปจากครอบครัวแต่ตอนนี้น้องสาวไม่โง่เขลาแล้วซ้ำยังเก่งขึ้นทุกวันส่วนตัวนางกลับไม่รู้ว่าควรใช้อารมณ์เช่นไรเวลาเผชิญหน้ากับอีกฝ่าย กินเสร็จแล้วอย่าลืมล้างชามด้วยหลังทิ้งประโยคสุดท้ายไว้แล้วหลินเว่ยเว่ยก็หันไปพูดกับมารดาว่าท่านแม่เจ้าค่ะท่านรีบพักผ่อนเถิดพรุ่งนี้อยากกินอะไรโจ๊กไก่ฉีกใส่เห็ดหอมคู่กับซาลาเปาทอดสดใหม่3ชิ้นเป็นเช่นไรเจ้าคะ อะไรก็ได้ทำอะไรง่ายๆก็ได้วันนี้เจ้าทำงานดึกอีกแล้วพรุ่งนี้นอนให้มากหน่อยเถิดนางหวงสงสารบุตรสาวตอนนี้การค้าของครอบครัวทำกำไรได้ดีแต่ทุกคนก็ยุ่งเหมือนกัน โดยเฉพาะบุตรสาวคนรองที่ทำงานตั้งแต่เช้าจรดค่ำจนไม่มีเวลาพักผ่อนดูสิสาวน้อยตัวอ้วนกลมบัดนี้ผอมจนเอวบางร่างน้อยไปหมดแล้ว เจ้ากะท่านแม่ฝันดีหลินเว่ยเว่ยเข้าไปสวมกอดนางหวงแล้วฉีกยิ้มหวาน ขณะที่พี่สาวถือชามลงจากเตียงก็บ่นพึมพำว่าอายุเท่าไหร่แล้วยังให้ท่านแม่กอดอีกคิดว่าตนเป็นน้องสี่หรือไร ทันใดนั้นเจ้าหนูน้อยก็พูดแก้ต่างให้ตนอยู่อีกด้านหนึ่งข้าไม่ให้ท่านแม่กอดตั้งนานแล้วพี่รองต่างหากที่ทำตัวเป็นเด็กกับท่านแม่เหมือนตุ๊กตาตัวน้อย นางหวงเข้าไปจิ้มจมูกของบุตรชายแล้วกล่าวด้วยรอยยิ้มว่าพรุ่งนี้แม่จะเอาถ้อยคำของเจ้าไปบอกพี่รองดูสิว่านางยังจะทำขนมให้เจ้ากินอีกหรือไม่ เจ้าหนูน้อยได้ยินเช่นนั้นจึงรีบประจบทันทีท่านแม่ขอรับข้าผิดไปแล้วข้าไม่ควรว่าพี่รองท่านอย่าเอาไปบอกพี่รองเลยนะต่อไปข้าจะไม่ทำอีกแล้ว ส่วนหลินเว่ยเว่ยที่กลับมายังห้องทางฝั่งตะวันตกก็ได้ยินเสียงหัวเราะมาจากห้องหลัก ทันใดนั้นมุมปากของนางก็ยกยิ้มเพราะความสุขที่เกิดขึ้นในใจการมีครอบครัวช่างดีเหลือเกิน ส่วนพี่สาวคนโตที่เดินเข้ามาในครัวก็ต้องอารมณ์เสียขณะมองข้าวของที่วางกองบนเตาความรู้สึกซาบซึ้งค่อยๆจางหายนางน้องรองเราได้เห็นดีกันแน่ที่ยกไปให้ข้าคนสุดท้ายก็เพราะอยากให้ข้าเป็นคนเก็บกวาดใช่หรือไม่ ในเทศกาลไหว้พระจันทร์หลินเว่ยเว่ยมอบวันหยุดให้พวกป้าและพี่ๆที่คอยทำงานมาด้วยกัน ดังนั้นพอตื่นขึ้นมาตั้งแต่เช้าตรู่นางก็เริ่มทำงานคนเดียวจนหัวหมุน พี่รองพี่รองวันนี้ท่านจะทำขนมไหว้พระจันทร์ไส้ถั่วแดงหรือไม่ เจ้าหนูน้อยเข้ามาเดินวนรอบหลินเว่ยเว่ยราวกับลูกสุนัขตัวน้อยที่กำลังติดคน หลินเว่ยเว่ยเอื้อมมือที่เต็มไปด้วยแป้งไปแตะบนจมูกของเขาแล้วกล่าวพร้อมรอยยิ้มทำสิมีไส้ธัญพืช5ชนิดไส้ถั่วแดงไส้พุทราแดง มีหมดเลย ตอนนี้นางกำลังทำขนมไหว้พระจันทร์อยู่ใต้ต้นลูกพลับขณะเดียวกันเจียงโม่หานที่อยู่ในชุดสีนวลจันทร์พร้อมตำราเล่มหนึ่งก็นั่งอยู่ไม่ไกลออกไป ขณะมองนางอบขนมไหว้พระจันทร์ในเตาคิ้วของเขาก็ขมวดเล็กน้อยจากนั้นเขาก็เดินวนบริเวณรอบๆในระยะที่นางพอจะเห็นได้เพื่อเตือนนางว่าเจ้าลืมสิ่งใดหรือไม่ บัณฑิตน้อยไปนั่งทางโน้นประเดี๋ยวเสื้อผ้าชุดใหม่ของเจ้าจะเปื้อนบัณฑิตหนุ่มใส่ชุดสีนวลจันทร์แล้วดูดีมากถ้าใส่ชุดของสตรีจะต้องเปล่งประกายยิ่งกว่าเทพเซียนลงมาจุติแน่นอนแต่นางคิดว่าถ้าเขาใส่ชุดสีขาวจะต้องดูเหมือนเทพเซียนมากกว่าอีก เจียงโม่หานกลับไปนั่งใต้ต้นไม้แต่ท่าทางดูเหมือนอารมณ์เสียนี่เขาเป็นอันใดไปหรือในช่วงเทศกาลเช่นนี้ก็มีคนมากวนโมโหเขาแล้ว วันนี้คือวันไหว้พระจันทร์ช่วยอารมณ์ดีหน่อยอย่าทำหน้ายักย้ายสิประเดี๋ยวข้าทำขนมไหว้พระจันทร์บัวหิมะให้หลินเว่ยเว่ยใช้น้ำเสียงออดอ้อนแบบเจ้าหนูน้อยมาพูดปลอบใจบัณฑิตหนุ่ม ทันใดนั้นความเย็นชารอบตัวของเจียงโม่หานก็ดูจะลดลงทันทีหืมหรือปัญหาจะอยู่ที่ขนมไหว้พระจันทร์บัวหิมะ